และในสัปดาห์ที่ 3 นะคะ เราจะมาฟินกับผู้โชคดีที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
และผู้โชคดีหนึ่งเดียวจากผู้ร่วมสนุก 2,000 กว่าคนก็คือ น้องกรจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
เอาแล้วนะคะ ขณะนี้เวลา 9:30 นะคะ พวกเราเนี่ยก็ได้มาอยู่ถึงหน้าบ้านของผู้โชคดีแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเดินเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้านเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาขอพบกรค่ะ บุกบ้านแล้วครับ แอบก่อนแอบก่อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะกรหรือเปล่า รู้สึกไงบ้างคะ
ดีใจมากพี่
<laughs> ตกใจไหมคะ
ดีใจมากดีใจมากแบบเขินตอนนี้เขินมากจริง
<laughs> เอาแล้วคุณแม่ชอบดูฮอร์โมนไหมคะ รู้สึกว่ามันเนื้อหาแรงอะไรไหม
ไม่อะ
อะไรอย่าง
คือถ้าดูแล้วนั่งคุยกับลูกสอนลูกเงี้ยโอเคเลย
อะค่ะ ก็ทางนี้ก็มีเค้กมาให้นะคะ ทางเราก็มีของมาให้เหมือนกันค่ะ
เออ เค็มหรือเปล่าวันนี้
อ้าว กัดกัดกัดงาม เค็มอ่ะ จริงเหรอ ครูเราทำคัพเค้กมาเองอะ ลองชิมดูป่ะ
ชิม
ลองชิมดูป่ะ
ชิมก็ได้
อ่ะครูลองกินดูนะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหมนะ ลองทำครั้งแรกอะ เค็มป่ะ อร่อยป่ะ
เค็มนิดนิด
โอ้จริงเหรอ อ้าวครูไม่ต้องกินแล้วเดี๋ยวท้องเสีย
ไม่เป็นไรกินให้หมด
ท้องจะกินละ อ้า
ใครที่อยากฟินให้ชาว Hormones ไปจิ้นถึงที่แล้วก็ ติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Hormones The Series